บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากคลิปที่แล้วค่ะ มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะเลยนะคะว่าประกันรถของเขาที่มีอยู่เนี่ยไม่ได้มีบริการตัวนี้หรือมีแต่อาจจะแค่ใกล้เคียงไม่ได้มีเยอะแบบนี้นะคะ สามารถที่จะซื้อเพิ่มต่างหากได้ไหมโดยที่ไม่ต้องมาซื้อประกันสองบวกสามบวกหรือสามพิเศษใหม่กับครูเอวันนี้เลยมาให้คำตอบกันว่าได้ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็น product ของ DriverSafe ค่ะ ซึ่งเบี้ยถูกมากเลยแค่ปีละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ไอ้ข้างบนทั้งหมดเนี่ยมีอยู่แล้ว แต่จะมีพิเศษเพิ่มมากขึ้น นั่นก็คือในเรื่องของเงินชดเชยค่ะ เงินชดเชยนะคะ กรณีเราพักรักษาตัวในโรงพยาบาลจากอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเงินชดเชย กรณีค่าเดินทางระหว่างที่รถเข้าไปซ่อมในอู่ เงินชดเชยอีกกรณีรถยนต์สูญหายหรือเสียหายโดยสิ้นเชิงเพิ่มเข้าไปให้อีกนะคะ แล้วก็ให้ความคุ้มครองค่ะในเรื่องของการโจรกรรมทรัพย์สินที่อยู่ในรถ ต้องบอกว่าประกันชั้นหนึ่งหรือประกันอื่นๆบางประเภทเนี่ยไม่ได้ขยายความคุ้มครองในเรื่องนี้นะ บางทีเนี่ยเราลงจากรถไปแล้วไม่ได้เอากระเป๋าหรือไอพง iPad มือถือหรือแล็ปท็อปอะค่ะ บางทีทิ้งไว้ในรถตรงนี้ก็ให้ความคุ้มครองด้วย และข้อห้านะคะ กรณีที่เราเนี่ยเดินทางข้ามจังหวัดค่ะ หากรถเสียฉุกเฉินขึ้นมานะคะ บริษัทก็จะให้เลือกค่ะว่าเราจะเอาเป็นตั๋วเครื่องบิน ซึ่งตั๋วเครื่องบินนี้เนี่ยก็ใจดีให้ทั้งคนขับรวมผู้โดยสารด้วยไม่เกินสี่คนนะคะ ก็จะให้เป็นหัวละ สองพันห้าร้อย ต่อคนค่ะ เพื่อที่จะให้เราเดินทางต่อไปยังจังหวัดนั้นๆ หรืออาจจะเป็นการเดินทางกลับบ้านนะคะ หากเราไม่เลือกเป็นตั๋วเครื่องบินค่ะ เราอยากอยู่พักต่อนะ ก็จะให้เป็นในเรื่องของค่าที่พักค่ะ สามพัน บาทต่อห้อง แล้วก็ให้สูงสุดเนี่ยสองคืนเลย ซึ่งพิเศษ DriverSafe หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อปีเนี่ย อย่างเช่นกรณีรถยกรถลากนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวแถมบางตัวเนี่ยเขาจะให้ระยะทางที่รถยกรถลากเนี่ยไปยกรถออกมาแค่ ห้าสิบ กิโลเมตร แต่สำหรับ DriverSafe ตัวนี้ค่ะ เราให้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร แล้วปีหนึ่งเนี่ยใช้บริการได้ถึง สาม ครั้ง เอาง่ายๆครูเออยู่หาดใหญ่เนี่ยค่ะ สมมุติขับรถไปตรัง รถไปเสียที่นู่น รถสไลด์นะคะ ยกรถกลับมาถึงหาดใหญ่ได้แน่ๆ และในส่วนของน้ำมันหมดนะคะ น้ำมันหมดฉุกเฉินเนี่ยเติมให้ สิบ ลิตรอยู่แล้ว แต่สำหรับตัวแผน DriverSafe ตัวนี้ค่ะ สิบ ลิตรนี้ให้ถึง สาม ครั้งเลยล่ะค่ะซึ่งตัว DriverSafe ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะซื้อ Add-on เพิ่มเติมไปจากประกันที่เรามี ซึ่งประกันหลักนั้นไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้ของบริษัทไหนอยู่นะคะ ตัวนี้ซื้อเดี่ยวๆไปได้เลย เพราะว่าการขับขี่ทุกครั้งนะคะ มีความเสี่ยงวันนี้ค่ะ หากมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินไว้ อุ่นใจกว่ามีอะไร โทรไปที่นี่เลย ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ call center จะจับสัญญาณและส่งเจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้เรามากที่สุดเนี่ย ส่งความช่วยเหลือไปได้อย่างทันท่วงทีค่ะ ขับขี่ปลอดภัยด้วยความห่วงใยครูเอ๋ วัชราวลี ทีมงานอาจารย์แดงค่ะ